อืม อร่อย
หวานเป็นไง
หวานถูกใจเขา ก็คือหวานไม่มาก แป้งหนึบ
อ่ะเบบีครับ
เชื่อได้เลยเหรอ
ได้เลย
มีไส้ไหมเนี่ย
ไม่มีไส้
อืม อร่อย
หวานเป็นไง
หวานถูกใจเขา ก็คือหวานไม่มาก แป้งหนึบ แต่แป้งดูไม่รู้เรื่องนะว่าเป็นรูปอะไร
มันเป็นหมี
อืม อร่อย